สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับผมเราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการแก้ไขสระและวรรณยุกต์ในภาษาไทยนะครับที่จมนะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับผมจะเห็นว่าพิมพ์ไปเดี๋ยวจมเดี๋ยวลอยนะครับ จะเห็นว่าตัวไม้จัตวานะครับผมมันจมลงไปนะครับผมแต่ตัวหนังสือที่เป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือวิธีการที่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ไปดูวิธีการแก้ไขกันเลยครับ จากในตัวอย่างนะครับผมทำการแบ่งนะครับตัวหนังสือสีขาวนี่ก็คือตัวหนังสือที่มีปัญหานะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสีเหลืองเนี่ยเป็นตัวหนังสือที่ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับผมเมื่อแก้ไขแล้วก็จะเป็นอย่างในตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นตั้งแต่การสร้างตัวหนังสือขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ผมทำการสร้างตัวหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ภาษาไทยลงไป ผมนะครับ ปัญหาซ้ำๆที่เรามักเจอนะครับ ปัญหา ซ้ำๆที่เรา มักเจอในการ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมขยายนิดนึง ผมทำเป็น2บรรทัดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ จากในตัวอย่างจะเห็นว่าตัวนะครับสระอำเนี่ยนะครับผม แล้วมัน จะซ้ำนะครับ มันจะมีปัญหาคือตัวนี้ก็นะครับ มันจมลงมา ติดกับตัวหนังสือนะครับ อย่างคำว่าที่นะครับ ผมก็ไม่เอกนะครับ ก็จมลงมา วิธีแก้ไขนะครับ ก็คือทำการ เลือกนะครับ ตัวหนังสือนะครับ หรือว่า คลิกตรงนี้ก็ได้ครับผม จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมทำการเลือกเอาไว้ ทำการ Copy นะครับ Ctrl J นะครับผม แล้วก็เลือกลงมา ผมจะทำการแก้ไข layer ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ โดยการไปที่ Windows นะครับ แล้วเลือก Paragraph ขึ้นมา ตัว Paragraph เนี่ย เมื่อเราเลือกขึ้นมานะครับผม ให้เราเลือกนะครับ มาเป็น Word นะครับ World Ready Layout นะครับ เห็นไหมครับ ผมอีกครั้งนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เพราะมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก ตัวนี้ผมใช้เป็นสีขาวแล้วกัน สังเกตที่ตัวหนังสือสีขาวนะครับ พอผมเลือกที่ layer ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ World Ready Layout นะครับ พอคลิกนะครับ ผมจะเห็นว่า ตัวหนังสือนะครับ ที่มันมีปัญหาเรื่องของฟอนต์ภาษาไทยสระจมเนี่ยก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติอย่างถ้าเป็นตัวสีเหลืองนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขแล้วก็ ติ๊กนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ paragraph World Ready Layout นะครับ มันก็จะได้รับการแก้ไขเหมือนกันนะครับผม การแก้ไขปัญหาสระจมเนี่ยอาจจะไม่รองรับในเกือบทุกๆฟอนต์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฟอนต์ไหนที่รองรับนะครับเราก็จะสามารถที่จะแก้ไขและก็ทำให้สระกลับมาเป็นปกติได้แบบในตัวอย่างนะครับ สำหรับวิดีโอนี้บทเรียนนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ